ครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันพระเพื่อนๆนะครับราคาเบาๆเราอยู่ในรายการเขี่ยกองประคองชีพนะครับวันนี้มาแบ่งเพียงองค์ละสิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆใครรู้ที่รู้หลวงพ่ออะไรเนี่ยที่เป็นพระ ที่เพื่อนๆรู้จักพอจะออกต่อได้เนี่ยก็พอจะไปทำกำไรได้นั่นเองนะครับก็แบ่งปันกันไปนะครับเพียงองค์ละสิบบาทเท่านั้นนะเพื่อนๆเน้นตรงนี้นะครับสิบบาทเท่านั้นทุกองค์นะ อ่าแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับในการเช่าหาหรือว่าซื้อพระกับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook เป็นแฟนเพจนะครับไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC ไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่เห็นก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมก็จะไปตอบให้นะครับว่าสามารถคลิกลิงก์มานี่แล้วก็มาติดต่อซื้อขายกันนะครับอ่าและทุกๆครั้งต้องเน้นย้ำนะครับผมจะถ่ายรูปพระคู่กับบัญชีทุกครั้งนะครับเพื่อนๆอ่าโปรดระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆองค์ไหนเพื่อนๆเป็นหรือว่าเพื่อนๆรู้จัก อ่าจัดไปนะครับแบ่งปันกันไปนะอ่าเอาไปมีกำไรกันนะครับ ค่อนข้างที่จะเบานะครับได้มาเบาก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ อ่า โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะอ่าก็จะเป็นคุณหน้าคุณตานะครับที่ผมเคยอ่าทำ ไปแล้วนะครับทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปนั้นก็ยังไม่ได้แบ่งนะครับแค่มาเปิดดูเฉยๆนะแต่คลิปนี้ว่าแบ่งนะครับเพื่อนๆใครชอบองค์ไหน ดูให้ชอบก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็สิบบาทเท่านั้นนะครับเน้นตรงนี้นะครับเราก็จะไปเลยนะผมขออนุญาตไม่ลงกล้องนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวช้านะครับเดี๋ยวช้าโอเคนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อดินนะแบบนี้นะ อ่าดำๆนะครับแบบนี้ หน้าตายังลึกคมชัดนะครับสิบบาทเท่านั้นนะครับแบบนี้ ไม่แพงนะเพื่อนๆไม่แพงนะครับใครรู้ที่เนี่ยเอาไปมีกำไรได้นะครับอ่าอันนี้ก็เนื้อดินนะครับอ่าองค์นี้ก็สิบบาทเท่านั้นนะครับสิบบาท อ่า อ่าแบบนี้ผมก็ไม่รู้เกเทนะครับแต่ว่าอ่าถ้าเป็นยุคพระกรุนี่ก็ไม่ถึงนะแบบนี้นะอ่าแต่ว่าเพื่อเพื่อนๆรู้ที่ว่าอาจจะเป็นเกจิสร้างก็เป็นไปได้นะครับสิบบาทนะองค์นี้อ่ะ ไปต่อกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ไปไวนิดนึงนะเพื่อนๆอ่านี่ก็สิบบาทนะครับสิบบาท นี่นะ ก็แคปรูปมานะครับอย่างเงี้ยแคปรูปมา แล้วก็ติดต่อมาแล้วกันนะเพื่อนๆอ่ะสิบบาทนะครับอันนี้ อ่า โอเคนะ นี่ครับ อ่าสิบบาทนะครับเหรียญส่วนมากเทหมดเลยนะครับเท่าที่ไปเหมามาเนี่ยอ่ะนี่ครับ ก็ไม่ได้เชิงเหมาขนาดนั้นนะเพื่อนๆเขาใส่ถุงมาให้นะครับผมก็ซื้อไว้นะครับเพราะราคาไม่แพงไงเพื่อนๆอ่านี่ครับเห็นไหมอันนี้ก็เทนะครับเพื่อนๆเทนะ อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับใครรู้จักก็สิบบาทเท่านั้นนะครับ ก็มาแบ่งปันนะครับอ่ะเอาไม่แพงแล้วนะเพื่อนๆสิบบาทนะ อ่าแบบนี้นะครับ อ่า อ่าโอเคครับเพื่อนๆก็มาถึงองค์นี้นะอ่านี่ครับ ประมาณนี้นะครับสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าไวๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆอ่าค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ครับ อืม มีกำไรนิดหน่อยพอนะสำหรับผมนะครับก็มาแบ่งปันกันนะครับอ่าไปศึกษานะแบบนี้เทนะครับ อ่านี่ครับ ก็เหนือดินเนี่ยผมไม่ค่อยทราบนะครับว่าอ่าเทหรือเกนะครับเพราะว่าอ่าอาจจะเป็นเกจิสร้างได้นะครับถ้าเหนือไม่ถึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแต่ก็ดูไว้ชอบนะดูแค่ชอบเลยเพื่อนๆแบบนี้นะ อ่าก็สิบบาทนะครับเพื่อนๆอ่าใครรู้ที่ก็จัดไปนะครับ อ่าแบบนี้ก็เทนะครับสิบบาทเท่านั้นนะ อ่าต้องบอกอย่างนี้เพื่อนๆค่าส่งห้าสิบบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาท อี เอส นะอันนี้ครับ อ่ะก็ติดต่อมานะครับ มาแบ่งปันแล้วนะครับ เห็นเพื่อนๆทักมา ถามราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอ่ะ อันนี้ครับสิบบาทเท่านั้นนะ ครับจะแคปรูปมานะครับ ต้องบอกอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะ อ่า ถ้าใครช้าเนี่ยอาจจะโดนท่านอื่นปิดไปก่อนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทางที่ดีผมลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆสนใจองค์ไหนก็แคปรูปมาสอบถามเลยนะ อ่ะ โอเคนะเพื่อนๆสิบบาทเท่านั้นครับ อ่านี้ไม่ใช่พระเกนะเพื่อนๆสิบบาทเนี่ยพระถ้าผมไม่รู้ที่เท่านั้นเองครับอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยสิบบาทนะครับ อ่ะ ก็เช่าไปศึกษากันไล่ได้นะแบบนี้นะครับเห็นไหม โอเคนะ เพราะว่าเราเนี่ยเราก็เล่นแค่จังหวัดกาญเนี่ยเพื่อนๆจังหวัดอื่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยทราบมากนะนะสำหรับหลวงพ่อที่อ่าเป็นพระจังหวัดอื่นนะครับแบบนี้นะ อ่ะสิบบาทนะครับ อืมแท้นะครับ หลวงพ่อบุญนาคนะครับแบบนี้ อ่ะโหสวยมากองค์นี้ อ่ะ วัดกรุณานะ นี่ครับ อ่าเนื้อดินแบบนี้นะครับอ่าที่ไหนนะเพื่อนๆอู้ขอโทษครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับเนื้อดินแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่าใครรู้ที่ก็จัดไปนะ อันนี้ สมเด็จนะครับเนื้อแบบนี้นะครับ หลังยันห้านะ จัดไปสิบบาท ลูกอม ก็เพื่อนๆก็แคปรูปมาอย่างนี้นะครับแคปรูปแคปหน้าจอมานะครับว่าพี่ผมสนใจองค์นี้ครับผมขอปิดประมาณนี้นะแล้วผมก็จะถ่ายภาพผ่าคู่กับบัญชีนะไปให้เพื่อนๆนะครับโปรดระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับโอเคนะเพื่อนๆท่านไม่ต้องกลัวผมโกงนะครับผมส่งให้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามาแบ่งปันกันอยู่แล้วแล้วเพื่อนๆผมขายหมดผมก็ กำไรนะครับกำไรมีกำไรเล็กน้อยนะครับเราเอาไม่แพงนะเพราะเราไม่รู้ที่ด้วยนะครับแบบเนี้ยเห็นไหมสวยเลยนะองค์เนี้ยสิบบาทนี่ซื้อได้แน่นอนนะครับองค์เนี้ยเห็นไหม ส้มๆแบบเนี้ยเพื่อนๆแกะสวยงามแบบเนี้ย ไปสิบบาทนะครับเพื่อนๆ สำหรับผาพื้นที่ใครนี่ก็ จัดไปเลยนะ ไปมีกำไรผมดีใจนะครับอ่ะ ถ้าไม่มีกำไรก็ไม่ต้องไอ้นี่นะเพื่อนๆผมก็เก็บไว้ศึกษาได้นะครับอ่ะ ถ้ามีกำไรก็จัดเลยครับนี่ครับเนี่ยนี้อ่ะ เนี่ยตอนเนี้ยเหรียญเนี้ยส่วนมากเทนะครับแต่เพื่อนๆต้องอ่าดูอีกทีนะครับผมว่าอาจจะอ่าพลาดได้นะครับก็ต้องขออภัยมาที่ที่ด้วยนะครับแต่ว่าอ่าเพื่อนๆต้องศึกษาอีกทีนึงดูอีกทีนึงให้ชัดเจนนะครับว่าอ่า เป็นรุ่นไหนรุ่นอะไรนะครับดูเกเทตรงไหนนะครับผมขออนุญาตไม่ลงกล้องนะครับเพราะว่าถ้าลงกล้องเนี่ยจะช้ามากๆเลยเพื่อนๆก็เป็นสิบบาทแล้วกัน สำหรับเพื่อนๆถ้าไม่แน่ใจเนี่ยก็สามารถแคปรูปมาได้นะครับแล้วก็ทักมาถามผมในแฟนเพจนะครับไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC พี่ครับผมขอรูปเพิ่มเติมหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายไปให้นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอไปไวนิดนึงนะครับ เพื่อเพื่อนๆเนี่ยเขารอนะครับอันนี้ครับแบบนี้ซื้อได้เลยนะสิบบาทสวยงามมากนะครับเนี่ยนี้ นะ นี่ครับ ก็แบ่งปันกันไปนะเพื่อนๆอ่ะ อ่ะเห็นไหมอันนี้ก็สวยนะครับแกะ เห็นไหม วัดจอมสวรรค์นะครับวัดจอมสวรรค์ปี อ่าสี่แปดนะสี่แปดนะครับ หลังพัดยศนะครับ อันนี้ครับอันนี้ไม่รู้ที่นะไม่รู้ที่แต่เป็นกระไรทอง ล่อนๆแบบนี้ครับธรรมชาติได้นะเหรียญนี้ อันนี้ครับ พระพุทธโสธรนะครับด้านล่างเป็นอาจารย์ ประมวลนะครับแบบนี้สิบบาทเท่านั้นนะ อ่าเนี่ยเพื่อนๆอย่างเงี้ยซื้อเลยนะครับเพื่อนๆสวยมากนะหลวงพ่อบุญธรรมเนี่ย วัดแก้วสามัคคีนะครับปีลึกด้วยนะปีสองหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อ่านี้ อ่ะปีสี่ห้านะครับ เนี่ยสวย สิบบาทเท่านั้นนะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากศึกษาพระองค์แบบเจาะลึกนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอ่าไว้ให้นะครับแต่ละองค์เนี่ยจะทำคลิปเจาะลึกไว้ให้ว่ามีความลึกคมชัดอย่างไรนะครับเท่าที่ผมดูนี่ก็เหรียญแท้เกือบหมดเลยนะแท้หมดดีกว่านะเพื่อนๆเท่าที่ผมดูนะในความคิดของผมนะครับหลายท่านอาจดูเกได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ที่เหรียญเนี่ยแท้เกือบหมดแหละแต่สำหรับพระผงเนี่ยผมไม่ทราบที่นะครับ แบบนี้เห็นไหมแท้นะครับเพื่อนๆดูดวงตาลึกคมชัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา ส่องแนะนำให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สิบบาทนะเพื่อนๆแบ่งกันไปนะ นี่ครับ วัดเพลงนะครับปู่ทองวัดเพลงแบบนี้ก็สิบบาทเท่านั้นนะครับปีสองเจ็ดนะ เหรียญนี้น่าจะไปมีกำไรได้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ พวกนี้ก็สิบบาทนะครับหลวงพ่อวร ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สมเด็จแบบนี้ไม่ทราบที่นะครับ ใครรู้ที่ก็จัดไปนะสิบบาทนะสิบบาททุกองค์นะเพื่อนๆแคปรูปมานะครับ แต่ว่าถ้าใคร แบบช้าผมขออภัยด้วยนะเพื่อนๆอาจจะมี คนปิดไว้ก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้สวยงามนะครับเป็น อดีตรองเจ้าคณะอำเภอพวงนะครับสวยงามสิบบาทเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อบุญมาหรือเปล่านะครับเห็นไหม กิ่งอำเภอนะครับ เหรียญนี้ น่าเล่นนะครับเพื่อนๆอันนี้สวยนะ แกะสวยมากนะครับ เหรียญนี้ก็สิบบาทนะครับ กระไหลทองครับสวยนะเหรียญนี้ก็สวยอยู่นะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอ้โหเยอะนะครับเพื่อนๆเร็วนิดนึงดีกว่านะครับอ่ะในสิบบาทนะแบบนี้ ก็โอเคมากเลยเพื่อนๆพอพระเหรียญเราเช่าไปศึกษาได้นะครับ อ่ะ สิบบาทนี้ก็ถือว่าเบานะเพื่อนๆเบานะอ่ะเพราะว่าผมได้มาถูกด้วยนะครับก็มาแบ่งให้เบาๆนะองค์ละสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายการแบ่งปันนะครับเคลียร์กองประคองชีพกันนะเพื่อนๆอ่ะตอนนี้นะครับอ่าอันนี้หลวงปู่ทวดนะครับอ่า แบบนี้นะครับอ่าใครรู้ที่รู้สำนักก็จัดไปครับสิบบาทนะครับ นี่ครับอ่านี่เหรียญนี้ครับสิบบาทนะโอ้โหผมสวยนะ โอเคครับ ปีสองสองอ่ะเหรียญนี้ก็สวยนะครับ เนี่ยเพื่อนสิบบาทเช่าได้เลยนะเห็นไหมลึกคมชัดมากนะครับ ก็แบ่งๆกันไปนะครับนี่สิบบาทนะครับสิบบาท <laughs> ขายนี่หลายคนบอกโหขายอะไรเนี่ย <laughs> สิบบาทอ่าใครชอบก็ทักมาเลยนะครับอ่า ใครไวใครก็จัดก้อนเลยนะครับ สำหรับท่านที่ทักมาก่อนผมก็นะจะแบ่งท่านนั้นก่อนนะขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ มีหลายองค์นะครับก็มีอย่างละองค์อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็ใคร รู้ที่รู้ สำนักพอพอไปต่อได้นี่ก็อ่ะแบ่งกันไปนะครับ อ่าเหรียญนี้ก็สวยนะครับอ่ะ สิบบาทนะ นี่ อ่าเหรียญนี้ก็สิบบาทนะครับ โอเคนะ เพื่อนๆขอบอกตรงนี้นะครับว่าพระทุกองค์ผมขอไม่ประกันเทนะครับเพื่อนๆอ่าเพราะว่าราคาถูกมากแล้วนะสิบบาทนะครับเพื่อนๆสามารถวัดไปได้นะแต่ว่าเหรียญเนี่ยผมก็คัดคัดมาให้แล้วนะเพื่อนๆแท้ทุกองค์นะแท้เกือบทุกองค์แล้วกันนะเอาเป็นอย่างนี้ไม่ว่านะครับแต่ว่าผมขอไม่ประกันนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูภาพเพิ่มเติมก็แคปรูปมาแล้วกันแล้วก็ทักมาหาผมแล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับเพื่อนๆขอบอกตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวประกันเนี่ยวุ่นวายนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสิบบาทก็ถูกมากแล้วนะเห็นใจผมด้วยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆแบบนี้เทนะครับเนี่ย อ่าสิบบาทนะครับ อ่า ที่ไม่ประกันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นภาคีนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวไปประกันไปเนี่ยมันโหวุ่นวายนะครับวุ่นวายนะ ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวส่งไปส่งกลับเนี่ยผมขออนุญาตไม่ประกันนะครับทุกองค์นะ อ่าเอาดูแค่ชอบดีกว่านะครับเพื่อนๆแบบนี้สิบบาทนะครับ อ่าใครชอบคอมเมนต์มานะครับไปต่อได้ไปต่อนะครับ หรือว่าจะเข้าไปศึกษาก็ได้นะครับแบบนี้เห็นไหมคมลึกชัดมากนะครับ แบบนี้นะ โอเคนะครับ อ่าอันนี้ อ่าสิบบาทนะหลวงพ่อโตนะครับแบบนี้ โอ้โหสมเด็จคะแนนนี่แบบนี้เนื้อจัดมากอุ้ยเพื่อนๆดูองค์นี้นะ อ่าเนื้อจัดนะครับอ่ะแบบนี้ อ่ะสิบบาทนะครับอ่ะบอกไปแล้วนะครับทั้งกองสิบบาทนะครับ อ่ะเนื้อเนื้อดินไม่ทราบที่นะครับสิบบาทนะวันนี้ อ่ะใครรู้ที่จัดไปนะครับ อ่ะโอเคนะเพื่อนๆสิบบาทสิบบาทอะไรนี้ อ่ะเราได้มาไม่แพงแล้วก็แบ่งต่อไม่แพงนะครับ อ่ะ โอเคนะเพื่อนๆสิบบาทผมก็เช่ามาศึกษาด้วยนะครับแล้วก็ช่วยๆกันไปนะ อ่ะเพื่อนๆสำหรับองค์นี้ก็สิบบาทนะครับสิบบาทแบบนี้นะ อ่ะนี่ครับ อ่ะ สภาพผ่านการใช้นะแบบนี้ อ่ะเพื่อนๆก็คัดนะครับเอาที่เพื่อนๆชอบอ่ะอ่านี่แบบนี้อ่ะสิบบาทเท่านั้นแบบนี้นะครับ นี่โอ้โหเพื่อนเนี่ยเช่าได้นะครับเหรียญเล็กกระทัดรัดสวยงามนะ ผิวไฟยังอยู่นะครับสิบบาทไป แบบนี้ ถ้าแบบใครรู้ที่รู้อะไรเงี้ย อาจจะมีราคาได้นะแบบนี้นะสิบบาทนะ เพราะว่าผมไม่ทราบที่จริงๆนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูอย่างเงี้ยใครจะทราบที่นะครับแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่คนที่เป็นคนพื้นที่เล่นอย่างเงี้ยนะครับไม่ทราบที่เลยนะแบบนี้นะครับอ่ะสิบบาทนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะสิบบาทนะอ่ะ โอเคนะเพื่อนๆก็แบ่งๆกันไปนะครับเพื่อนๆอ่ะเพราะว่าผมได้มาไม่แพงอย่างที่บอกไปนะสิบบาทแบบนี้เห็นไหม อ่ะผมดูแท้แล้วกันเพื่อนๆแต่ของไม่ประกันนะครับเพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกไปหลายๆครั้งนะเพื่อนๆสิบบาทนะครับเดี๋ยวประกันเนี่ยวุ่นวายนะเอาเป็นว่าเรา บอกกันตรงนี้เลยดีว่าผมไม่ประกันนะครับใครชอบแคปรูปแล้วทักมานะเพราะว่า ถูกมากเลยนะสิบบาทเพื่อนๆแบบนี้นะครับเห็นไหมสมเด็จอย่างเงี้ยสิบบาทนะครับสิบบาท ใครชอบก็ทักมานะครับดูเนื้อหามวลสารก่อน เนี่ยเราไปประกันเอาเนี้ยท่าน ไปให้ใครดูแล้ว เดี๋ยวท่านส่งมาส่งกลับอะไรวุ่นวายนะครับแล้วเดี๋ยวผิดใจกันนะครับผมไม่อยากผิดใจกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบก็ทักมาแล้วกันไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะครับ เพราะว่าผมได้มาไม่แพงก็เก็บไว้ได้นะเพื่อนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ แบ่งๆกันไปเพื่อใครมาเหมามาอะไรนะครับ แบบนี้ครับแต่ว่าแบบนี้ก็มาแบ่งเพื่อนๆก่อนสิบบาท หรือว่าถ้าท่านใดซื้อเยอะๆเนี่ยก็ขอแคปรูปมาแล้วก็บอกต่อผมได้นะต่อรองได้นะให้ได้ให้นะ ไม่เอาไม่แพงแล้วกันเอาเป็นว่าแบ่งๆกันไปใครออกต่อยังไงมีมุมทักมาจะแบ่งจะต่อทักมาได้เลยเพื่อนๆ <laughs> เราเอาเป็นว่าเพราะว่าพี่น้องนะครับราคามิตรภาพนะครับสิบบาทแพงไปพี่ <laughs> ขอสองสามองค์สิบห้าสามองค์สิบบาทได้ไหมพี่อ่ะแบบนี้ก็ทักมาแล้วกันเพื่อนๆแบ่งได้แบ่งให้นะครับอ่าองค์ไหนแบ่งไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าแบบนี้แล้วกัน อ่าเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะครับเราก็ ร่วมด้วยช่วยกันในช่วงนี้นะครับใครมีมุมไปออกต่อก็แบ่งไป สิบบาทนะครับแต่ว่าผมขอค่าส่งห้าสิบบาทนะเพื่อนๆอ่ะ เพราะว่าค่าส่งผมก็ต้องแพ็คอย่างดีเพื่อนๆผาผงอย่างเนี้ยต้องซื้อกล้องซื้อ บับเบิ้ลนะครับเอามาแพ็คนะเพราะว่าเดี๋ยวส่งไปเกิดความเสียหายก็โอ้โห ยุ่งเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับผาผงนะครับผาเหรียญไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แบบนี้นะครับสิบบาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะก็ ซื้อสักสิบองค์ไงเพื่อนๆไปออกต่อนะครับองค์ละยี่สิบบาทนี่ก็ถือว่ามีกำไรแล้วนะเพื่อนๆแบบนี้ก็สิบบาทนะสวยมากนะครับ อ่าเอาไว้สักสิบองค์เนี่ยร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าย่อมเยานะไม่ไม่แพงมากนะครับ อ่า โอเคนะเพื่อนๆสิบบาทเท่านั้นนะสิบบาทเท่านั้นนะครับแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้สิบบาททุกองค์นะครับสิบบาททุกองค์ นี่สิบบาท ประมาณนี้นี่ก็เล็กชัดดีนะ เนี่ยหลวงปู่ทวดนะครับสิบบาทนะครับอ่าเนื้อแกล้งๆนะแบบนี้ ไม่รู้เกเทนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะเพราะว่าหลวงปู่ทวดนี่ต้องยอมรับว่าเขาสร้างหลายรุ่นหลายวาระนะครับ การที่จะไปตีเก๊ ก็อาจจะ พลาดนะครับ อาจจะเป็นแท้แล้วยุคใหม่ยุคอะไรวะเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าดูชอบแล้วกันอ่ะสิบบาท แล้วนี้นะครับโอ้โหแล้วนี่ครับสมเด็จ อ่ะสิบบาทนะครับใครรู้ที่รู้สำนักจัดไป อ่ะ สิบบาทอ่ะแบบนี้ไม่รู้อะไรนะครับอ่ะ สิบบาทแล้วกันนะครับทั้งหมดเนี่ย เอานี่ครับสิบบาทนะหมดเลย อ่ะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับเพื่อนๆหมดแล้ว อ่ะเรามาคุยกันสักเล็กน้อยนะครับ ทุกองค์ที่อยู่ในคลิปนี้สิบบาททั้งหมดนะเพื่อนๆอ่า บางองค์เนี่ยถ้าท่านอ่าเข้ามาดูช้านะครับ อ่าอาจจะโดนท่านอื่นปิดไปแล้วนะครับผมต้องขออภัยด้วยท่านสามารถกดมาที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์ช่องทางการติดต่อนะครับจะเป็นลิงก์ Facebook นะเป็นแฟนเพจไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC นะครับเน้นว่าทุกครั้งที่ท่านทำการซื้อขายผมจะถ่ายภาพพระคู่กับบัญชีของผมนะครับให้กับท่านนะครับ ครับ ผมว่าผมมาแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆอ่ะนี่ครับ อ่าทั้งหมดนี้เลยนะครับอ่าใครสนใจก็อ่าลองดูนะครับใครมีมุมไปออกต่อได้องค์ละสิบบาททุกองค์นะ อ่า ถือว่ามาแบ่งปันกันนะครับเพราะเพราะว่าผมได้มาไม่แพงนะครับก็แบ่งๆกันไปนะองค์ละสิบบาทนะครับ มีกำไรนิดหน่อยนะครับอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่า เราช่วยๆกันในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดพูดจาไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ พาทั้งหมดก็ มาแบ่งไม่แพงแล้วนะเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตไม่ประกันแท้นะครับบางองค์ผมดู ไม่ทราบที่ไม่ทราบวัดไม่ทราบสำนักนะครับแบบเนี้ย ผมไม่ทราบที่ไม่ทราบวัดนะครับ หรือว่าอาจจะตีเก๊ก็ได้นะแบบนี้นะครับถ้าตีวัดระฆังวัดเก๊ก็อาจจะตีเก๊ได้ครับแต่ว่าถ้าตีวัดอื่นเกจิสร้างก็ตีแท้ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ก็ แล้วแต่คนชอบนะเอาแบบซื้อแค่ชอบนะเพื่อนๆใครชอบก็แคปรูปมาขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจนะโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ